หากเราไปที่ชายทะเลหรือว่าริมแม่น้ำเราก็จะพบว่ามีคลื่นน้ำเนี่ยสาดเข้ามากระทบฝั่งอยู่ตลอดเวลา หรือเราก็อาจจะสร้างคลื่นน้ำขึ้นมาเองก็ได้ โดยการที่เราโยนก้อนหินลงไปในน้ำนะครับน้ำก็จะกระเพื่อมขึ้น คลื่นน้ำเนี่ยก็นับเป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งครับ คลื่นกลอีกชนิดหนึ่งก็คือคลื่นที่เกิดขึ้นบนเส้นเชือกนะครับ ก็คือถ้าเราจับปลายเชือกเอาไว้นะครับแล้วก็สะบัดมือขึ้นลงนะครับตามรูปเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีคลื่นเกิดขึ้นบนเส้นเชือก จากที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับถึงคลื่นกลสองชนิดก็คือคลื่นน้ำและก็คลื่นบนเส้นเชือกนะครับเราก็จะมาดูกันละว่ารายละเอียด และลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นแล้วก็การเคลื่อนที่ของตัวกลางของคลื่นเป็นยังไง การเคลื่อนที่ของคลื่นเนี่ย จะเกิดการถ่ายโอนพลังงานขึ้นนะครับเช่นในกรณีของคลื่นน้ำ เมื่อมีคลื่นมากระทบเรา เราก็จะรู้สึกได้ว่ามีแรงผลักมากระทำต่อเรา แรงผลักอันนี้เนี่ยจะมีมากหรือน้อยก็ได้ในกรณีของคลื่นสึนามินั้นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคลื่นน้ำนะครับที่มีความรุนแรงมากๆ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่คลื่นเนี่ยพาพลังงานเข้ามาด้วย จากวิดีโอเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคลื่นบนเส้นเชือกก็สามารถที่จะพาพลังงานได้เช่นกัน ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคลื่นบนเส้นเชือกกระทบกับขวด นะครับขวดก็จะล้ม เนื่องจากพลังงานที่คลื่นบนเส้นเชือกพามา พลังงานที่คลื่นบนเส้นเชือกพามานั้น ถูกถ่ายโอน มาจากพลังงานในการสะบัดมือขึ้นลงของเรา จากภาพจะเห็นได้ว่าเมื่อเราสะบัดมือขึ้นลงจะทำให้เกิดคลื่นบนเส้นเชือก วิ่งไปทางขวามือ คลื่นจะเคลื่อนที่ในทิศที่ตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของมือเรา หากเราดูที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของเส้นเชือกเช่นบริเวณที่แต้มสีเอาไว้ จะพบว่าบริเวณที่แต้มสีเอาไว้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงเช่นเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ของมือเราเหมือนกัน ตัวเชือกเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวกลางของคลื่น นะครับ เมื่อตัวกลางของคลื่นเคลื่อนที่ตั้งฉาก กับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่น เราจะเรียกว่าเป็นคลื่นตามขวางครับ จากรูปจะเห็นว่าตัวกลางของคลื่นบนเส้นเชือกก็คือเชือก ตัวเชือกแล้วก็โมเลกุลของน้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นลงในขณะที่คลื่นบนเส้นเชือกหรือคลื่นน้ำ จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้คลื่นบนเส้นเชือกและคลื่นน้ำก็เป็นคลื่นตามขวางครับ คลื่นอีกประเภทหนึ่งก็คือคลื่นตามยาว เช่นคลื่นบนสปริง จะเห็นได้ว่าคลื่นเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวา ส่วนชิ้นส่วนของสปริงก็จะมีการเคลื่อนที่ไปทางซ้ายและขวาเช่นกันนะครับ ตัวสปริงนั้นก็ถือเป็นตัวกลางของคลื่น ดังนั้นคลื่นตามยาวก็คือคลื่นที่ตัวกลางเคลื่อนที่ไปในทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่นครับ คลื่นตามยาวอีกประเภทหนึ่งที่เราพบทุกวันก็คือคลื่นเสียง คลื่นเสียงเนี่ยมันเกิดจากโมเลกุลของอากาศรอบตัวเราจะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในขณะที่ไม่มีเสียง ความหนาแน่นของโมเลกุลของอากาศก็จะมีค่าเท่ากันในทุกๆที่ทำให้ความดันอากาศในทุกๆที่จะมีค่าเท่าๆกัน เมื่อเกิดเสียงขึ้นมาจากแหล่งกำเนิด เช่นมีเสียงออกมาจากลำโพง หรือว่าเวลาเราพูด โมเลกุลของอากาศก็จะมีการเคลื่อนที่ ทำให้ความดันของอากาศในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีค่าไม่เท่ากัน เราจะเรียกตำแหน่งที่มีความดันสูงว่าตำแหน่งอัดนะครับ ส่วนตำแหน่งที่มีความดันต่ำ เราก็จะเรียกว่าตำแหน่งขยาย การเกิดตำแหน่งอัดและขยายนี้ก็จะเกิดจากการที่โมเลกุลของอากาศมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาในทิศทางเดียวกันกับทิศที่คลื่นเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ไป หนึ่ง รูปร่างหน้าตาของคลื่นนะครับ เช่น คลื่นรูปไซน์คลื่นรูปสามเหลี่ยม หรือว่าคลื่นรูปสี่เหลี่ยม หรือว่าอาจจะเป็นคลื่นรูปร่างใดๆก็ได้ครับ ตามรูป สองก็คือขนาดหรือความสูงของคลื่น ซึ่งขนาดหรือความสูงของคลื่นเนี่ยเราก็จะใช้ปริมาณที่เรียกกันว่าแอมพลิจูดหรืออัมพลนะครับ ค่าแอมพลิจูดก็คือค่าครึ่งหนึ่งของระยะจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุดของคลื่น หน่วยของแอมพลิจูดนั้นก็จะเป็นหน่วยตามความสูงของคลื่นครับ เช่น ถ้าเป็นคลื่นน้ำเราวัดความสูงเป็นเมตร แอมพลิจูดก็จะมีหน่วยเป็นเมตรด้วย แต่ถ้าเป็นคลื่นของสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมีหน่วยเป็นโวลต์ แอมพลิจูดของคลื่นสัญญาณไฟฟ้านั้นก็จะมีหน่วยเป็นโวลต์ด้วยเช่นกัน สมบัติตัวที่สามที่เราต้องทราบก็คือความถี่ของคลื่นแล้วก็คาบของคลื่น สัญลักษณ์ที่ใช้แทนความถี่ก็คือตัว F ตัวเล็ก ตามนิยามก็คือเป็นจำนวนครั้งที่เกิดขึ้นหรือ จำนวนลูกคลื่นในหนึ่งวินาที ตำแหน่งของหนึ่งลูกคลื่นนั้นเราก็สามารถที่จะระบุได้โดยดูจากตำแหน่งสองตำแหน่งที่เหมือนกันแล้วก็อยู่ใกล้กันมากที่สุด ลองดูจากรูปนะครับ สมมติให้ตำแหน่ง A เนี่ย เป็นตำแหน่งอ้างอิง จุด B มีความสูงเท่ากับจุด A เลย แต่ว่าถ้าดูดีๆจะพบว่าจุด B เนี่ยจะไม่เหมือนกับจุด A ส่วนจุด C และ D เนี่ยจะเหมือนกับจุด A แต่ระยะระหว่าง A ไป C ใกล้กว่า ระยะระหว่าง A ไป D เพราะฉะนั้นจุด C ก็จะอยู่ใกล้กับจุด A มากกว่า ดังนั้นระยะหนึ่งลูกคลื่นก็คือจาก A ไป C ครับ คลื่นรูปอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกัน ก็คือจะต้องหาตำแหน่งสองตำแหน่ง ที่เหมือนกัน แล้วก็ใกล้กันที่สุด ช่วงห่างระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งนั้นก็คือหนึ่งลูกคลื่น การหาค่าความถี่ก็คือการนับว่าในหนึ่งวินาทีมีลูกคลื่นอยู่ทั้งหมดกี่ลูก แต่การนับในลักษณะนี้จะทำได้ลำบาก เรามักจะจับเวลาการเคลื่อนที่ของคลื่นให้ครบหนึ่งรอบแทน แล้วก็หาความถี่จากค่านั้น ตามรูปนะครับก็จะมีคลื่นขบวนหนึ่งเคลื่อนที่จากทางซ้ายมือไปทางขวามือ เมื่อเวลาเริ่มต้น คลื่นก็จะอยู่ตำแหน่งตามรูป เมื่อเวลาผ่านไปคลื่นก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เราก็จะเห็นว่าภาพของคลื่นที่เวลาหนึ่งรอบอันนั้นเนี่ย จะทับกับภาพของคลื่นที่เวลาเริ่มต้นพอดี เวลาที่คลื่นใช้ในการเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบ เรียกว่าคาบ สมมตินะครับในกรณีนี้ให้คาบมีค่าเป็น t วินาที ความถี่ที่ได้ก็จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน t รอบต่อวินาที นะครับ ซึ่งหน่วยของรอบต่อวินาทีจะเรียกว่าเฮิรตซ์ ดังนั้นเราจะเรียกว่าคลื่นที่เห็นเนี่ยมีความถี่เป็นเศษหนึ่งส่วน t เฮิรตซ์ อีกวิธีหนึ่งในการวัดคาบของคลื่นก็คือการสังเกตการเคลื่อนที่ของตัวกลาง นะครับ โดยที่เราจะดูว่า ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของตัวกลางเนี่ย มีการเคลื่อนที่อย่างไร นะครับ สมมุติเราดู ค่าความสูงของเชือกที่ตำแหน่งที่แต้มสีนะครับ แล้วเรามาเขียนกราฟระหว่างความสูงของตำแหน่งนั้นกับเวลา ก็จะได้กราฟตามรูป แกนตั้งเนี่ยก็จะเป็นความสูงของตำแหน่งที่แต้มสีเอาไว้ ส่วนแกนนอนจะเป็นเวลา ในกรณีนี้หนึ่งลูกคลื่นใช้เวลา t วินาที เพราะฉะนั้นความถี่ก็จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน t ลูกคลื่นต่อวินาที หรือเศษหนึ่งส่วน t เฮิรตซ์ จากที่กล่าวมา ค่าความถี่ของคลื่นเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับคาบของคลื่น นะครับ โดยนิยามแล้วคาบก็คือ ระยะเวลาของคลื่นหนึ่งลูก นะครับ จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้คาบก็จะมีค่าเป็น t วินาทีครับ ถึงตอนนี้เราสามารถบอกตัวแปรที่สำคัญของคลื่นได้สี่ตัวแล้ว ก็คือรูปร่างของคลื่น แอมพลิจูดของคลื่น ความถี่ และก็คาบของคลื่น